สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ราคาทองคำโลกยังคงสดใสปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปิดตลาดเมื่อคืน สองพันห้าร้อยสิบสาม ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น เก้าจุดแปด ดอลลาร์ค่ะ ปัจจัยหนุนยังเป็นเรื่องเดิมเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงอย่างมาก ต่อเนื่องเป็นวันที่สามนะคะ ดอลลาร์อินเด็กซ์ถ้าดูล่าสุดก็คือ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสามแปด จุดนะคะก็ต้องอ่อนค่ามากที่สุดในรอบปีนี้แล้วนะคะ ตลาดยังคาดหวังเหมือนเดิมว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนนะคะ ไม่ได้เป็นประเด็นใหม่แต่ว่า ก็เงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงก็เป็นปัจจัยหนุนราคาทอง สำหรับกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust เมื่อวานเริ่มขายทองคำออกมา หนึ่งจุดเจ็ดสาม ตันหลังจากที่เมื่อวานเข้ามาซื้อ แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วก็เข้ามาซื้อถึง แปดจุดศูนย์หก ตันค่ะ คืนนี้ช่วงดึกหน่อยนะคะ ประมาณสัก ตีหนึ่งเลย ติดตามการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดนะคะ ซึ่งเป็นการประชุมครั้งล่าสุด เมื่อช่วงเดือนที่แล้วนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยบวกนะคะ เจ้าหน้าที่เฟดส่วนใหญ่น่าจะให้ความเห็นที่สนับสนุนการ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ สังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือเจอโรมพาเวลหลังจากที่ มีการแถลงหลังการประชุมก็คือมีการส่งสัญญาณชัดเจนว่าจะลดดอกเบี้ยในการประชุม เดือนกันยายนนะคะ ก็ยังเป็นปัจจัยหนุนอยู่เพียงแต่ว่าทองคำก็ตอบรับไปพอสมควร ส่วนฝั่งของ เราบ้านเราเองนะคะยังมีการประชุมกนง.แบงก์ชาติ ตลาดคาดการณ์ว่าอาจจะตึงดอกเบี้ยที่เดิม สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แนวโน้มราคาทองคำโลกนะคะ เป็นขาขึ้นนะคะ แนวรับ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ แนวต้าน สองพันห้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ และ สองพันห้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน ห้า ครั้งนะคะ ขายออกช่วงเย็น สี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาท ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนค่ะ แต่ว่าช่วง เปิดตลาด สี่หมื่นเจ็ดร้อย บาทนะคะ ก็ลดลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แนวรับ สี่หมื่นห้าร้อย บาท สี่หมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท แนวต้าน สี่หมื่นเจ็ดร้อย บาท สี่หมื่นแปดร้อย บาทค่ะ ประเด็นณตอนนี้คงเป็นเรื่องราคาทองโลกปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ว่า ราคาทองไทยเนี่ยปรับตัวลงนะคะเป็นผลจากที่เงินบาทแข็งค่าขึ้น อย่างรวดเร็วนะคะก็ ต้องเรียนว่าถ้าเป็นการลงทุนระยะยาวเนี่ยอาจจะถือต่อไปนะคะแต่ว่าเป็นการลงทุนระยะสั้นเนี่ยถ้าเกิดเข้าไปซื้อเนี่ยอาจจะต้องใช้ ยู เอส ดี Future ในตลาด ที เฟกซ์ เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องเงินบาทที่แข็งค่าขึ้น หรือจะเทรด Gold Online Future นะคะอันนั้นก็จะดูเรื่องราคาทอง Spot เป็นหลัก แต่ว่า trading ในช่วงระหว่างวันได้นะคะถ้าเกิด trading ข้ามวันก็จะเจอผลกระทบเรื่องเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ Gold Future แนะนำฝั่งซื้อนะคะโซนประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ Gold Online Future มีพรีเมียม ยี่สิบ ดอลลาร์นะคะเทรดประมาณ สองพันห้าร้อยห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ เป็นจุดเข้าซื้อ ตัดขาดทุน สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ถ้วนค่ะ เงินบาทตอนนี้ต้องบอกว่า แข็งค่าขึ้น มากที่สุดของปีนี้นะคะ สามสิบสี่บาทสิบสตางค์ก็คือ ช่วง ต้นปีนะคะอยู่ที่ตรงนี้ ก็เมื่อวานก็พยายามปิดที่ทรงตัว สามสิบสี่บาทสิบสตางค์นะคะแต่ว่าระหว่างวัน เห็น สามสิบสี่ บาทให้เห็นอีกแล้วนะคะก็ แข็งค่าขึ้นมากทีเดียว ก็เป็นปัจจัยลบกับราคาทอง ในบ้านเราพอพอสมควรทีเดียวนะคะ คือถ้าดูตอนทอง ในประเทศเนี่ย all time high สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตอนนั้นเงินบาทอยู่ที่ สามสิบหก บาทนะคะ ตอนนี้ราคาทองโลก all time high ไป นะคะ ถ้าสมมติ เห็น สองพันห้าร้อยสิบสาม ดอลลาร์นะครับ ถ้าเงินบาทยังอยู่ที่ สามสิบหก บาทเนี่ย เราก็อาจจะเห็น ราคาทองในบ้านเราเนี่ย สี่หมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะคะ เพราะว่าการแข็งค่าขึ้นทุก สิบ สตางค์นะคะ ของเงินบาทก็มีผลกระทบทางลบกับ ราคาทองในประเทศ หนึ่งร้อย บาททีเดียว นะคะ คิดดูว่าแข็งค่าขึ้นประมาณสัก สักเทียบตอนนั้นนะคะ แข็งค่าขึ้นประมาณสัก เกือบสองบาทแล้วนะคะ เกือบสองบาท ก็ก็กระทบประมาณสัก สองพัน บาททีเดียว นะคะ ก็ก็เงินบาทก็ยังยังมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นได้ต่อ นะคะ แนวรับ สามสิบสี่ บาท แนวต้าน สามสิบสี่ บาท สี่สิบ สตางค์นะคะ แนว รับสำหรับ ยู เอส ดี Future ก็คือ สามสิบสามบาทแปดสิบสตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบสี่บาทยี่สิบสตางค์นะคะ อาจจะต้องไปศึกษานะคะ ยู เอส ดี Future ในตลาด ที เฟกซ์ เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากเงินบาทที่มีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นจากการที่เฟดมีแนวโน้มที่จะลดดอกเบี้ยนะคะ เราก็อาจจะต้องจำเป็นอาจจะต้องลดดอกเบี้ยในเชิงรุกหรือเปล่าก็คงต้องติดตามกันต่อไป ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ